สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ WatchWhyChannel กลับมาอีกครั้งกับช่วง
ไม่ใช่
ติ่งเช็คอินได้ป่า ได้กลับมาทำ Funny Moment NCT สักทีค่ะ
เย้ พี่อ้อมาหายไป
เจงหายไปสักระยะแล้วเนี่ยดีใจที่ได้กลับมาดูสักทีแม้จะมาสองคนไม่ต้องห่วงนะคะ
ใช่ไม่ต้องห่วงค่ะ
Energy เหมือนเดิมแน่นอน part ที่เท่าไหร่ก็ไม่
ก็ไม่รู้นะให้ด้วยนะคะ
จำแล้ว
น่าจะ 21 ถ้าจำไม่ผิด
ดูจากชื่อคลิปออกก็แล้วกันนะคะทุกคน
ใช่ทุกคน
ครั้งนี้มาจากบ้านไหนคะพี่โดน
มาจากบ้าน cherryverse ต้องขอขอบคุณเหมือนเดิมนะคะ คลิปนี้น้องบอกว่าน้องพี่เคยทำ part 1มาแล้วนี่ค่ะพี่ปามา1 part 2ได้จะจัดให้นะคะทุกคน แต่ก่อนจะไปดูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้พวกเราทั้ง 3 ช่องทางด้วยนะจ๊ะ
ฝากด้วยนะคะพร้อมไหม
ไปพร้อม
จ้า
ก็สรุปแล้วนะคะว่าคนที่จะต้องล้างจานก็คือ
พี่
พี่เตยต้องช่วยกูด้วยเลยเพราะว่าพี่อุตส่าห์ช่วยมันต้อง1 คะแนน
โนค่ะ อีพี่ไว้ไม่เคยช่วยกูล้างจานเลย
แล้วก็มาถามว่าเตย
เตยชอบล้างจานเหรอ
กูเห็นมึงล้างบ่อยมากเลยอ่ะ ก็มึงไม่ล้างไงเพื่อน
ใช่ทุกคนถามอย่างเงี้ยใครจะแบบชอบล้างจานถูกปะ
ตลกอ่ะโอ้
เดี๋ยววันไหนที่พี่ไว้ล้างจานกูจะอัดลงไอ้นี่ story ช่อง
ได้ค่ะ
เออเขาทำอะไรอยู่อะคะคุณ
ไว้ชอบล้างจานเหรอ
วันนี้
ไว้ชอบล้างจานเหรอไว้ชอบล้างจานเหรอ
ดีมากค่ะ
เพื่อนๆทุกคนดูสิ จานพี่ดนอ่ะ ไม่ยอมทิ้ง มันเช็ดก็ไม่ออกแล้วเนี่ย
นี่ บูลลี่จานเพื่อนเหรอนิสัยไม่ดี
ดูดิ มันขัดก็ไม่ออกแล้วเนี่ยเก็บไว้ทำไมวะ
ไม่มันแค่เป็นรอยที่มันแบบว่าไอ้นี่ไป
ลุงไว้ช่วย
มาเป็นกำลังใจค่ะ เป็นกำลังใจนะคะ มาเป็น
เฮ้ยไว้ชอบล้างจานเหรอ
ทุกคนมาเป็นกำลังใจให้พี่ไว้กันเยอะมาก
มึงเชียร์กีฬาสีหรือยังไง อุ้ยข้างบ้านได้ยินปะเนี่ย
ขอบคุณนะคะอาร์ตี้ช่วยล้างจานให้ผมมาก
เยี่ยมมากทุกคนว่าจานกองนี้จะสะอาดหรือไม่ สะอาดไหมไม่รู้แต่บอกเลยว่าเปียกครับเปียกมากเลยแม่ นี่มันล้างจานหรือสงกรานต์คะเนี่ย
ตัดสนุกอีกแล้วว่าช่องเนี้ย
ช่องนี้ก็คือยืนหนึ่ง
ว้าว น้องจุ้ม
จุ้มมาก ฉันชอบมากเลย ชอบการตัดต่ออีกแล้ว แกง
เนี่ย
แก
เขาเป็นคนหาคลิปเก่งมาก กูยังไม่เคยดูคลิปเต็มของ stage นี้เลยนะ
แกง
เออ พี่ไว้บอกจะทำ title ให้ช่องเราอ่ะ
ยังไม่ได้เลยแม่ อยากจะไปจ้างช่องนี้ทำแล้วเนี่ย
อ่า เจนด้วย
เธอมาร์กโน่อร่อยมาก <laughs> ชิมทุกคนลองเปิดใจสิคะเชื่อแม่ น่ารักอันเนี้ยคือแบบรีนิ้วแตกมาก น่ารักอ่ะ
แต่เขาน่ารักกันจังเลยอ่ะ
อย่างมุ้งยิ้ม
มึงแล้ว teaser นี้มันนัวไปแบบฟิล์มมันนัวมาก
<laughs>
Hey, y'all, come look at this.
ต่อคือได้
Maybe I'm not even.
โอ้ยคิดถึงแบบนี้
เมื่อไหรจะมีคอนเทนต์กันอีกคะ
The Foreign Swag start when we do the cup of tea.
Cup of tea.
Cup of coffee. I don't know. Start around.
1995
이거 솔직히 약간 웃긴데
น่ารัก
생일이니까 그냥 제가 먼저 생일 축하한다고 그런 문자 보내고 항상 고마워요.
น่ารัก
더 이상 막 없는 것 같아요. 같이 밥 먹자 생일 뭐 써줄게 이렇게.
พี่คุณน่ารักเนาะ
네 그래요.
จบ
ทำไมไม่คุยกับพี่คุณต่อ
เอ็นดู
나만 보냈어.
อ๋อรีบ
근데
เอ็นดูอ่ะ โอ้ย
ทำไมคลิปนี้คือไม่ไหวนะ
อย่าทำแบบนี้
อย่าทำแบบนี้
The average athlete, but I am an absolute fucking unit on the basketball court.
Season, this is for you.
โอ้ยน่ารักมาก
กูชอบเขาเล่นบาสเนาะ
ๆไม่ไหวทำอะไรก็คือน่ารัก
That was the move that made LeBron cry.
This is for you. ลงแล้ว
โอ้ยน่ารัก
나 귀엽지.
เจ้าสำคัญเหมือนกวาง
ฉันชอบคอนเทนต์นี้มากเลยนะของ NCT อ่ะ
จริงๆมันทำได้หลายคู่นะพี่อ้อม
ใช่ฉันยังรออยู่แม่ เจือนจริงก็มีหลายคู่
ใช่
고 있는 멤버 조합이라는데 이게 어떻게 된 거예요?
사실 비글 강아지가 굉장히 시끄러워요.
비글.
왜 저를 초대해요? 저 제일 중요한 사람인데. 아니 제가 NCT에서 제일 중요한 사람, 중요한 사람인데 NCT에서 제일 중요한 사람.
거의.
비글즈 센터가 따로거든요.
아 이렇게 딱 센터네요.
딱 센터.
อ๋อหนูว่าอาชาน
타운 첫 앨범인 크리스마스 99년도 99. 2005년 발매된 동방신기의 슈퍼주니어의 동상이 걸려.
โชมิโยโอ้โหทำไมเก่งจังเลยอ่ะ
샤이니 선배님.
ยังตอบไม่ได้เลยบางอัน
와, 근데 아 정답. 레드벨벳 선배님의
โอ้โห
ว้าวจริง
ขอเชิญที่วัดวา challenge นะคะ
빈칸에 들어갈
뭐야 이거? 오그라드는 말을 했는데 왜 이렇게 하는 거야? 자기야나 자기야 이런 거 둘 중에 하나로 가자. 애기야. 우와. 엑소케이의 마마 중 마마는 총 몇 번 나온
โอ้โหมาม่า
세 번의 기회 있으니까 한 번 찔러보고 그걸 하자. 네? 몇 번이야?
아니 10번.
เพลงมาม่าร้องคำว่ามาม่ากี่คำอ้อมเอ็กโออ่ะ
5번. 어 뭐야?
เยอะเราคลิปนี้เราดู20ได้ไหม20 กว่า
너무 낮게 찔렀다. 이건 많이 up이에요.
โอ้ยน่ารักมากเลย
เนาะน่ารักเนาะ
확실히 표현한 up을 해주세요. 좀?
What?
조금 보면
น้องอินจุนของหม่ามีมาก
이렇게 21번. 오!
โอ้
23이랑 24 중에 뭐가 더 끌리는지.
25ไหม
와 이걸 들어봐봐 목소리를.
23.
เก่งมากทุกคนชอบทุกคนชอบ
대박이다.
อุ้ย
이거 그거
เพลงอะไรอ่ะ
I got a boy 아니야?
I got a
Hey girls. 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 And boys 이건가?
เห็นปะปะวินวีน่าพิงบัตรพิงบัตร
กรีดเลือดออกมาพิงบัตรหรือเปล่าให้เราเล่นเราก็ตอบไม่ได้นะ
자기 안고 싶다고.
น่ารักน้องเขินหูแดงเลย
อ๋ออยากให้สนิทกันเยอะๆโอ้โหโอ้โหโอ้โห
มันก็ไม่เคยดู
โอ้โหโอ้โห
약간
เด็กตู่นะ
ขอลิงแล้ว
คือคนเยอะขนาดนั้นนะต้องมา
ใช่
ต้องมานั่งแบบหนูลูกหนูอยู่ตรงนี้
ห้องเรียนหนึ่งเลยปะ
เออคือแบบมึงโรงเรียนนานาชาติบางโรงเรียนห้องนึงยังไม่ครบเลยเนี่ยยังน้อยกว่านี้เลย
크리스마스 하면 저는 제일 기억나는 게 저희 큰이모께서 크리스마스 선물로
โอ้ย MP3
크리스마스가 되면은 약간 연말
파티를
지키면서 서로한테 선물
เห็นจินเห็นจินเรืออีเต้ย
ใช่ใช่เดี๋ยวเต้ย
서로와 함께 트리를 만들었다.
ไอ้น้องรัก
그때 마크도 같이 있었고.
9년 때 그때 팬미팅 있었어요.
그 은근 기억이 남는
เฮ้ยน่ารัก
태형이랑
95บอยนี่คือ
연습실에서 크리스마스
น่ารักอยู่นะ
보내고 그 PC방에서 우리가 그 순대랑
맞아.
떡볶이를 사갔었을 거예요. 근데 이제 다음
แต่ซุนแดอร่อยจริงนะมึง
หรอมันคืออะไรวะ
ไส้กรอกเลือด
입원을 하고 인생에서 처음으로
ต้องไปกินที่เกาหลีเท่านั้นทุกคนตามร้านป้าที่แบบอยู่ตามเต็นท์อะอร่อยแบบงงอะ
พี่จะเข้าโรงพยาบาลเลย
Happy Christmas. It's Christmas. Merry Christmas.
Sun and Moon
โอ้ยน่ารัก
อันนี้คือไม่ไหวนะ
จริงอันนี้คือดีแบบ
แตน
가세요. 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 네, 가세요.
เราต้องการรายการแบบนี้อีก100 ตอน
กี่ตอนก็จะดูมาก
부지런히.
โอ้โหเจือน
ตลกมาก
아.
เงียบ
우리는 너무 진짜
โอ้โห
คิดถึงน้องเต้นมาก
คิดถึง WayV 7 คนมาก มาร่วมลุ้นกันนะคะทุกคน ใกล้ละใกล้ความจริงของเราละ
네.
พี่ตา ไม่น่ารักอ่ะ
เป็นคนที่มีเสน่ห์
จริง ดีใจที่น้องได้กลับญี่ปุ่นอ่ะ
พูดไม่ออกเลย
사실 다 했어요. 그래, 할 수 있어요. 저 이거 몰라. 할 줄 몰라? 예쁘게 찍어줘요. 그래요.
ไอ้น่ารักอ่ะ
เจ้ากวางเจ้ากวางน้อย
하나, 둘, 셋.
เออเหมือนเนาะเออ
โหชุดนี้ดีมาก
높긴 하네. 저 3초만 잠깐만요.
รู้แต่แบบเขาจริงจังมากเลยเนาะเวลาแบบอัดเสียงมาทุกคนเลยอะ
สู้ๆดูยองเป็นคนแบบตั้งใจทำงาน
ก็คือทำได้แบบดีทุกคนเลยอะ
vocal ของ NCT มันดีนะคะทุกคน
ใช่
อ้ายคิดถึงอ่ะ
เลย
อยากให้น้องได้กลับมาอยู่กับเพื่อนเราว่า
ใช่คิดถึงว่าเต้นอ่ะ
하나, 둘, 셋.
เงยงูแง่ม
เอ้ยน้องน้องกวาง
있어요?
มันเคี้ยวอ่ะ
ที่คุณน่ารักจังเลยอ่ะแม่
아니?
แบบอยากให้พี่คุณได้มีโอกาสทำอะไรเยอะๆเขาเก่งเขาดี
ไป
เขาขับเครื่องบิน
ใช่ครับ
말을 많이 안 해봤을 때
너무 잘생겨서 이렇게.
아, 잘생겨서 무서워. 잘생겨서 무서워. 뭐야?
ทำไมกูเขินได้นะ
유타 씨는 원래 사람을 잘 안 알아요. 진짜 좋아하지 않아요.
อยากให้ครบทุกคนนะมันจะดีมากเลยอ่ะพี่จอนเหมือนคุณพ่อเลย
พ่อจริง
해찬이가 기억해.
ใครอ่ะ ต้องโชว์ว่ามองไม่เห็น
맛있다, 그치?
โดยองผม
저 일단 뭐 10초 눈.
เด็กน้อย
어, 아크.
อ๋อมึงไหวปะถ้ามึงให้เล่นกับพี่ยูตะได้ไหม
오케이.
5 วิ
เขิน
เอ้ยจบแล้วเหรอเพลินมากเลยแม่ อาย เฮ้ยจบแล้ว
น่ารัก
เพลินมากเลยอ่ะ10 นาทีแบบเร็ว
โอ้ยทุกคนสั้นบ้างยาวบ้างก็หวังว่าทุกคนจะเข้าใจเรานะคะคิวก็ไม่มี
หมุนเวียนกันไปนะคะทุกคน
มันน่ารักอะ
เขิน
ทำกี่รอบคือเขินที่เดิมทุกคนงงปะ
ใช่ทุกคน
คือบาง moment เรามีโอกาสได้ดูไปแล้วแหละแต่ฉันก็ยัง happy ที่ได้ดูเสมอนะคะ
ก็ดูก็ เขินอีก
บางอันก็ไม่เคยดูอันนี้คือชอบช่องนี้ตัดมาก
เขา wrap up ทุกอย่างเหตุการณ์ต่างๆ ได้ดีพอสมควร
เขาใส่ มีมใส่อะไรเข้ามามันตลกอะ
ทำให้แบบลื่นไหลมากเลยทุกคน
จริงก็ไม่แปลกใจที่น้องๆอยากให้เราทำช่องนี้เนาะ
ถูกต้อง
แต่ก็ยังแนะนำกันมาได้เรื่อยๆนะคะ
ตากันอย่างแตกแต
ปีนี้พี่อ้อมว่า cherryverse เองก็คงมีหลาย ๆ อันที่เขาซุ่มตัดอยู่แหละ เพราะว่าคอนเทนต์ก็เยอะแยะเหลือเกินเนาะ
จริงแม่คอนเทนต์ NCT ก็เยอะไม่ต่างกันปล่อยออก
ใช่ ถือโอกาสนี้พูดถึงเจ้าลูคัสไปเลยแล้วกัน
มาแบบจุก
ดีใจมากทุกคน ตอนนั้นก็คือแบบไทม์ไลน์แตกมาก
การเคลื่อนไหวที่แบบแตกแตน
ใช่คือตอนนั้นก็ดีใจดีเลยมาก เพราะว่ามัวแต่ตัดงานอยู่แล้วแบบงงมากเขาเข้าทวิตทำไมแฮชแท็กลูคัสแบบ
เนาะแบบ
ขึ้นมาเทรนแบบหลายอันมากแบบลูคัสเอง แล้วก็แบบ welcome back แล้วก็แบบอะไรอย่างเงี้ยคือแบบเยอะมากแม่ก็ตกใจมากเว้ยพอเข้าไปดู อ้าว เฮ้ยน้องอัพ story เฮ้ยน้องอัพ IG ซึ่งพี่ว่ามันเป็น
สัญญาณที่ดีเนาะ
นิมิตหมายอันดีแหละ หลาย ๆ เรื่องมันเริ่มที่จะมีเขาที่ดีที่ดีไปในทิศทางที่บวกเนาะทุกคนก็มาตามร่วมลุ้น
เอาใจช่วยว่าจะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์พวกเราและต้อนรับการกลับมาของเจ้า
นค
Giant Baby อย่างยิ่งใหญ่
ถูกแบบ WayV 7คนหรือเปล่าแม่
ใช่ทุกคน
เจ้าเพลงพลิกนั้นน่าจะกลับมา
พวกเราอ่ะรอ
เมื่อไหร่
พวกเราอ่ะรออยู่แล้วทุกคนไม่ต้อง
สัญญาเลยว่าปล่อยปุ๊บทำเลย เพราะว่ารอมากรออวยมานานแสนนานเหลือเกินนะแม่
ไม่ทิ้งไปไหน
ให้กำลังใจน้องๆทุกคนด้วยเนาะไม่ว่าจะมีผลงานอะไรก็เหมือนเดิมนะคะ
ถูก
เรา
standby รออยู่ตรงนี้เสมอ
เรา OT 23กันอยู่แล้ว ก็ยังทำ funny moment ให้ทุกคนหายคิดถึงแหละ
ใช่ก็อาจจะมีอะไรสับเปลี่ยนมาแล้วเราลุ้นดูนะคะ ไม่หายไปไหนแน่นอนจ้า
ไม่รักไม่ทำมาได้ 20 กว่า part นะแม่งง งงมาก
งงตัวเองเหมือนกันเนาะ
จากจุดเริ่มต้นสู่วันนี้ก็คือกลายเป็นคอนเทนต์ routine ไปแล้วนะคะ ก็
ใช่ทุกคน
ฝากด้วยนะทุกคน
อย่าทิ้งกันไปไหนนะ
ใช่ ขอบคุณทุกคนที่ยังตามให้กำลังใจเราทุก part เลยอะมีน้องๆแบบ
เนาะ
รอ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 ตลอดเลยนะคะ
ที่ทำให้ความเครียดของหนูเนี่ยหนูรอนะคะพี่นา
จริงก็หวังว่าทุกคนจะยังอยู่ด้วยกันตรงนี้ เหมือนที่อยู่กับน้องๆ NCT ทุกคนด้วยเนาะไว้เรามีโอกาสทำคอนเทนต์ NCT ใหม่ๆ อะไรก็เดี๋ยวเลือกลากเพื่อนๆมาแจมนะหวังว่าทุกคนชอบคลิปนี้ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย